เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์แล้วก็ธนบัตรบ้างนะครับแต่ก็อีกนั่นแหละ ครูโด่งก็ รับซื้อทั้งเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรก็เป็นสิ่งที่ครูโด่งรักแล้วก็ชื่นชอบนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่เป็นเหรียญ error coin ธนบัตร error นะครับหรือแม้แต่บางคนก็เรียกว่า mint error นะครับก็จะเป็นธนบัตรแล้วก็ เหรียญกษาปณ์ที่ผิดปกติ ก็อย่างที่แจ้งนะครับครูโด่งเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์เพราะฉะนั้น เหรียญหรือว่าธนบัตรที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับบางทีครูโด่งก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็นำเข้ามาดูนะครับว่าเกิดจากอะไรบ้าง คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงธนบัตรนะครับ หรือว่าเราจะเรียกกันว่าแบงค์ร้อยช้างแดงแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับนี่นี่อันนี้ให้ชมนะครับนี่ สวยนะครับธนบัตรที่อยู่ในมือของครูโด่งนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ายังเป็น ยู เอ็น ซี อยู่นะครับธนบัตรแบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงนี่ มีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็นเลขหกหลักแล้วก็เลขเจ็ดหลักนะครับวันนี้คงไม่โฟกัสนะครับแต่ว่าครูโด่งจะให้ชมแล้วก็จะให้ดูนะครับใครมีธนบัตรแบบนี้นะครับ ก็อย่างน้อยๆ สองพัน บาท สามพัน บาทนี่ก็สู้ได้อยู่แต่ว่าก็ต้องนำมาชมนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงนี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็นนี่นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่เก้า อันนี้เป็นธนบัตรปกตินะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูธนบัตรที่ผิดปกติที่ครูโด่งซื้อมา อันนี้นะครับนี่ นี่ครับผมเห็นความผิดปกติไหม นี่ครับผม ธนบัตรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าธนบัตรที่ตัดออกมาเยื้อง หรือว่าไม่ตรง center นะครับลองลองดูนะครับเนี่ยด้านบนเนี่ยเหลือขอบนิดนึงด้านล่างเนี่ยเหลือเยอะเห็นไหมเนี่ยเอาให้ชมชัดๆนะ เห็นไหมครับเนี่ยด้านบนเนี่ย จนถึงพระเกศาของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วเนี่ยเห็นไหมครับนี่ นี่ ธนบัตรแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครมีนะแล้วมีการตัดครึ่งออกไปนะครับคือตัดครึ่งออกไปสีแดง แบบเนี้ยขึ้นมาอยู่ด้านล่างด้วยเนี่ยนึกภาพออกไหมก็คือด้านบนนะครับถูกตัดแหว่งไปเนี่ยแล้วก็สีแดงขึ้นมาอยู่ขอบตรงเนี้ย แบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับเริ่มต้น สองพัน บาทแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ถามว่ารับอยู่ไหมก็ยังรับอยู่นะครับแต่ว่าราคาก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะเพราะว่ายังถือว่าหาง่ายอยู่นะครับเพราะว่าผลิตออกมาเยอะเดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะแบบนี้นี่เห็นไหมเนี่ยด้านบนเหลือเยอะ เห็นไหมอันนี้ฉบับนี้ก็จะเหลือน้อยเห็นไหมครับนี่ นี่ธนบัตรนี้เท่ากันนะครับนี่เห็นไหมเอาให้เห็นชัดๆธนบัตรแบบนี้ก็มีราคาอยู่นะครับ เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ครูโด่งอยากได้คุณโยครูโด่งอยากได้ธนบัตรที่ตัดครึ่งเนี่ยออกมาแบบเนี้ยเห็นแบบเด่นชัดเลยเนี่ยครึ่งหนึ่งแบบเนี้ยแล้วสีแดงที่ตัดหายเนี่ยขึ้นมาอยู่ด้านล่างเนี่ยถ้ามีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาหรือใครยังไม่แน่ใจก็สามารถส่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอ ถ้าเกิดส่งมาทางไลน์ก็เขียนชื่อไลน์ตัวเองนะนะบางคนส่งเหรียญรูปภาพเหรียญมาให้แต่ว่าเป็นภาพที่ก๊อปมาจาก Facebook หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆส่งมาให้ครูโด่งนี่ครูโด่งรู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเหรียญของตัวเอง ก็ส่งรูปภาพมาส่งเฟซถ้าส่งมาในทางเฟซก็เขียนชื่อเฟซด้วยบางคนคุยกับครูโด่งในทางเฟซแต่ว่าส่งรูปภาพมาทางไลน์แล้วก็ไลน์ก็ไม่ใช่ชื่อเดียวกับเฟซ คือทำให้เราประสานงานกันก็ค่อนข้างยากนิดนึงก็ลองลองดูนะครับนี่ใครมีแบบนี้นะก็ติดต่อมาแต่ว่าอยากได้เยอะๆนะครับก็คือเนี่ยตรงนี้จะเป็นรูปธงเนาะถ้าเกิดธงมาอยู่ด้านล่างเนี่ย ครึ่งหนึ่งแบบเนี้ย สองพัน ครูโด่งก็สู้คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.